สบายจังเลยค่ะ งุยงุยจิ้งเหลนก็สบายด้วยครับผม
วันนี้ตามป๊าพาสองหนุ่มมาอาบน้ำกันที่เพลินแคทโฮเทล โดยความพิเศษของที่นี่นอกจากจะเป็นสปาอาบน้ำแล้วยังเป็น cat hotel ที่บริการรับฝากน้องแมวเฉพาะตลอด
ที่
24 ชั่วโมง และก็มีร้าน pet shop ในตัวโอ้โหกาโน่มันเจอร้าน pet shop มันเดินช็อปอีกแล้วพอไปอาบน้ำก่อนเลยจิ้งจก โดยในโซน grooming อาบน้ำน้องเนี่ยจะเป็นห้องกระจกใสผู้ปกครองสามารถยืนมองดูพี่เคสที่เป็นช่าง groomer ประจำที่เพลินโฮเทลเขาอาบน้ำเห็นทุกขั้นตอนเลยครับคลิปนี้ยาวหน่อยนะทุกคนอดทนดูความน่ารักของเด็กๆไปก่อนนะ <laughs> เริ่มขั้นตอนแรกเลยพี่เคสจับตัดเล็บแคะขี้หูก่อนเลยครับพี่เคสคงแอบจะบ่นงึมงำงึมงำว่าทำไมป๊าปล่อยให้เฮียบารอนสกปรกมอมแมมขนาดนี้เนี่ยจะบอกว่าที่เพลินแคทโฮเทลทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแชมพูครีมนวดตัวบำรุงขนเขาใช้ของพิงพอพาวหมดเลยแมวบ้านไหนเป็นสายส่งประกวดรู้ยี่ห้อนี้คือใช้ดีมากไอ้ลูกเรามันก็ชอบอาบน้ำด้วยสิเฮียก็ฟินเลยครับผม ระหว่างที่อาบน้ำป๊าแอบดูพี่เคสที่เป็น groomer อาบน้ำน้องทุกขั้นตอนทุกวิธีที่เขาทำกับเฮียบารอนไม่ว่าจะเป็นการเกาการอาบน้ำการเกาหลังด้วยโอ้โหคือคนที่เลี้ยงแมวกับเลี้ยงหมาเนี่ยจะเข้าใจความแตกต่างเลยว่าน้องแมวเนี่ยไม่ค่อยชอบการอาบน้ำสักเท่าไหร่แล้วยิ่งไปเจอการอาบน้ำกับช่างที่แบบอาบไม่ถูกวิธีหรือไม่ใช้ความใจเย็นเข้าสู้กับน้องแมวอ่ะคือน้องก็จะยิ่งต่อต้านยิ่งถีบเห็นพี่เคสอาบน้ำเฮียบารอนแล้วป๊าก็สบายใจโอ้ดีใจมีที่ฝากท้องต้องเอาเด็กๆมาอาบน้ำที่นี่แบบผูกปิ่นโตระยะยาวแล้วครับระหว่างนี้ไอ้กาโน่มันไปหาเรื่องช้อปปิ้งหาเรื่องให้ป๊าเสียเงินอีกแล้วแอบแวบมาดูโซนที่เป็น cat hotel ทุกคนมีแขกผู้เข้าพักด้วยเราไม่เข้าไปก่อกวนแต่เขาตกแต่งห้องไว้ดีมากดูถ้าเอาเด็กๆมาฝากไว้ที่นี่จะปลอดภัยหายห่วงไม่ต้องกลัวเด็กๆเหงาแน่อาคิวต่อไปน้องกาโน่ไปอาบน้ำเริ่มด้วยการแคะขี้หูก่อนเลยครับผมเนี่ยพูดก็พูดหาว่าอวยช่างนะดูพี่เคสที่เขาทำน้องแบบทนุถนอมมากแล้วยิ่งเจ้าจิ้งเหลนนะอาบน้ำง่ายมากทุกคนก็คงจะเหนื่อยแค่ตอนขัดตะโปยนี่แหละเวลาอาบน้ำถูสบู่เสร็จเนี่ยใช้ผ้าขนหนูเช็ดก็แห้งเลยไม่ต้องมานั่งหวีนั่งสางขนส่วนของเฮียบารอนตอนนี้เป่าเสร็จและเริ่มสางขนเริ่มฟูฟ่องเป็นก้อนซาลาเปาแล้วทุกคนโดยค่าบริการอาบน้ำเริ่มต้นเพียงแค่450
ดู เนี่ย แล้ว โดย
บาทเท่านั้นส่วนไอกาโน่นี่ของเขาขายเว้ยอย่าไปขโมยเขาเล่นหาเรื่องให้ป๊าเสียเงินอีกแล้วจับขังซะเลยนี่ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะใครที่ตามหาโรงแรมแมวที่อาบน้ำน้องแมวที่ไว้ใจได้หรือร้าน pet shop ที่อยู่ใกล้บ้านแถวสนามบินน้ำทางฝั่งนนทบุรีป๊าก็ฝากร้านนี้เลยเพลินแคทโฮเทลครับผม